สวัสดียามเย็นครับ คลิปนี้นะฮะ แอดมินลุงโจ ก็มาพบกับทุกท่านอีกหนึ่งคลิปนะฮะ นะคลิปนี้ก็เป็น EP ที่102ครับ102นะหลังจากที่ได้ อัพคลิปไปแล้ว นะครับก็เกิน100 EP แล้วนะครับ นะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการรีโนเวท หน้าร้านของ ปนุษนะครับหรือว่า เป็นคู่ชีวิตของลุงโจนี่แหละนี่นะฮะ นะซึ่งก็ มันก็อยู่ในบริเวณเดียวกับตัวบ้านนะครับนะที่ลุงโจอัพคลิปตลอดนี่ก็เป็นการสร้าง story เพื่อที่จะเก็บนะครับ นะ story ในการรีโนเวทบ้าน นะที่มันโทรมๆเลยนะฮะนะฮะนะให้ สวยขึ้นมานะครับนะตาม สไตล์ของวิศวกะนะฮะนะเนื่องจากว่าเราเองไม่มีแบบไม่มีแปลนอะไร แล้วก็ช่างที่ทำนี่ก็เป็นช่าง บ้านๆนะครับที่ได้ทำกันเป็นลูกเป็นหลาน นะครับนะที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับนะแล้วก็ทำกันมาโอ้เรียกได้ว่าแรมปีนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เย็นๆแล้วนะครับนะลุงโจเองมาจากที่ทำงานก็ นะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะของทีมช่างที่ตั้งใจทำงานอยู่ ทุกๆวันนะครับ นะวันนี้ฝนไม่ตกนะก็ได้มีโอกาสนะครับนะมาอัปเดต นะงานที่ค้างเอาไว้อยู่ตอนนั้นก็จะเป็นในเรื่องของนี่เลยนะฮะ นะที่เป็นเขาเรียกว่ากันสาดหรือว่าเป็นเชิงชายหรืออะไรก็ไม่ทราบนะนี่นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยนะ ซึ่ง ตอนนี้ นายช่างนะครับเขาก็กำลัง เอาไอ้พวกไม้ฝานะฮะซึ่งเป็นไม้เปลือยนะยังไม่ได้ทาสีใดๆนะครับนี่ก็เอามาบุที่บริเวณที่เป็นต้นเสาด้านหน้าของ ร้านค้านะครับ นะแล้วก็เริ่มทำการบุ นะครับโอ้โหนะเรียกได้ว่าก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งเนื้องานออกมาก็ จะเป็นลักษณะแบบนั้นแหละนี่เห็นไหมฮะแบบที่ อยู่ในบ้านนั่นแหละนะครับนี่นะฮะจะเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ เพราะว่า มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นโซนเดียวกันนะครับ มันต่อเนื่องมาจากตัวบ้านนะครับ นะตัวบ้านนี่ก็ ยาวๆมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ลุงโจก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆก็ต่อให้มัน มาเป็นเนื้อเดียวของหน้าร้านกันเลยนะครับ นี่ก็ เรียกได้ว่า ช่างก็ลุยกันตลอดนะครับ นะก็อยากให้ทำในส่วนของตัวนี้เสร็จก่อนแล้วก็ จะมาลุยเรื่องของ โครงหลังคานะครับนะซึ่งก็จะเป็นแบบ ฝ้าเรียบนะครับ นะฮะ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาลงงานสีแล้วก็ค่อยมาปูกระเบื้องนะครับ ก็จะแล้วเสร็จนะฮะ นี่ดูนายช่างกันชิดนะนี่นะผู้ที่เป็นนายช่างใหญ่ดูแลงานของ ร้านของลุงโจตลอดนะรวมจนถึงบ้าน นะบ้านหลังนี้ก็ใช่บ้านของคุณยายนั้นก็ใช่นะฮะนี่เรียกได้ว่าทำกันอยู่ทั้งปี นะครับ นะก็ใกล้จะแล้วเสร็จในส่วนตรงนี้นะฮะนี่ นะส่วนทางด้านนี้มุมนี้นะนี่ซึ่งเป็นตัว ที่เป็นมุม นะจุดนี้ก็ดูดินะฮะนี่ นะก็เรียกได้ว่า เริ่มทำการใส่ เจ้าพวกไม้ เขาเรียกว่าไม้คิ้ว นะฮะไม้ที่เป็นไม้ประดับนี่นะฮะ นะเพื่อให้เกิดลวดลาย ขึ้นมาบ้างนะครับ นะแล้วก็ วันนี้นะก็ปนุษเองก็ได้ว่าจ้างนะในส่วนของ รถไถนะครับ มาปรับพื้นที่นะครับ นะเรียกได้ว่าเตรียมพื้นที่เอาไว้ นะเพราะว่าด้านนี้ จะรกมากนะเดิมทีจะโอ้โหเรียกได้ว่ามีแต่ต้นไม้พวกอะไรต่างๆ แทบไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยลุงโจอยู่เนี่ยก็20 กว่าปีแล้วนะเพิ่งเห็นว่ามันเป็นแบบนี้นะนี่นะฮะ นะมันจะรกมากนะครับ นี่โอ้โหเรียกได้ว่ามาเคลียร์พื้นที่แล้วนะเดี๋ยวลุงโจก็จะทำรั้วครับ นะเป็นแนวนี้ไป นะฮะ นะส่วนด้านนี้เห็นไหมยังรกๆอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นไซต์งาน ต่อจากนี้นะต่อจากนี้ นะซึ่งลุงโจออกแบบเอาไว้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำเนื่องจากว่าช่างยังติดงานตรงนี้อยู่ นะครับ นะเดี๋ยวเนื้องาน ด้านนี้ก็จะเชื่อมกับ ตรงนี้นะซึ่งคอนเซปต์ลุงโจก็จะให้ทำ นี่แหละนะนี่ยาวไป เหมือนกันนะครับเนี่ย นะแต่ว่า ก็จะ เขาเรียกว่าเชิงชายหรือว่าไอตัวที่เป็น หลังคาเนี่ยก็จะไม่ออกมายาวขนาดนี้นะฮะ นะซึ่งก็จะ เป็นโรงเก็บของพวกนี้ นะเดี๋ยวลุงโจออกแบบเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคร่าวๆก็จะมีประตูทางด้านนี้ ประตูบานเลื่อนนะครับ นะส่วนทางด้านนี้ก็ นะจะเลื่อนเป็นบานใหญ่ๆเลยนะครับนะฮะเพื่อให้เหมือนกับโกดังเลยตรงเนี้ย นะเป็นฝาก็ได้เป็นบานเลื่อนก็ดีนะตัวเนี้ย นะเพราะว่ามันจะมีทั้งหมดอยู่4เสานะครับก็น่าจะประมาณ 12-13 เมตรได้นะครับนี่ พื้นที่ก็น่าจะประมาณเกือบ40 ตารางเมตรนะตัวเนี้ยก็เดี๋ยวยังไงค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับ นะโอ้โหนะโปรเจกต์งอกมาอีกแล้วนะตอนแรกก็กะว่าจะไม่ได้ทำ ต่อนะเห็นพื้นที่มันโล่งๆแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะ ทำรั้วนะ ลุงโจมีวัสดุเก่าๆ ที่เป็นพวกหลังคาอะไรต่างๆนะก็จะทำรั้ว นะเป็นรั้วเหล็กนี่แหละนะครับ ทำแบบง่ายๆนะฮะ กั้นเอาไว้กันก่อนตัวนี้มันโล่งเกินไปนะครับ นะแล้วก็พวกเนี้ย นะก็จะ ปรับพื้นที่แล้วก็เอาหินคลุกหรือว่าหินภูเขามาลงครับ โอ้โหนะเรียกได้ว่า ก็มีพื้นที่ที่ดิน ที่ไม่ได้ค่อยใช้ประโยชน์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควร นะครับนะเดิมทีมันจะรกมาก โอ้ นะก็ เนี่ยเหลือจะต้นเนี้ยเป็นต้นสตอไม่เคยได้กินเลยนะฮะนี่ บอกให้ช่างเขาตัด ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นอีกหรือเปล่าหรือยังไง นะถ้าไม่ขึ้นอีกก็คงจะโค่นทิ้งแล้วมั้งตัวเนี้ยนะฮะ หลายปีแล้วนะสตอต้นเนี้ย น่าจะตายแล้วล่ะนะเพราะมันไม่เคย ให้ผลสักทีหนึ่งนะ อ่ะโอเคครับก็อัปเดตประมาณนี้กันก่อนนะครับเก็บไว้เป็นสตอรี่เท่านั้นเองครับ